โอเควันนี้นะฮะข้างหลังผมมีนายแบบ City Turbo รถ City Car ยอดนิยมยุคนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็อยู่กับเรามาแล้ว 1 ปี ผมตกแต่งในสไตล์แนวซิ่ง ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ 4 แล้วนะครับสำหรับ City ของผมคันนี้สำหรับน้องเทาโซนิกนะครับผมอยากให้แต่งออกมาเป็นแนวทรงซิ่งสำหรับล้อ Spoon SW388 โจทย์แต่งคันนี้ผมบอกแล้วว่าสำหรับวัยรุ่นอยากใช้งบประมาณไม่ได้สูงมากนะ ตอนนี้ออกมาแล้วสำหรับท่อ limited ของร้าน Racespec นะครับที่ Racespec ที่เดียวสำหรับ City Hatchback Turbo สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดรีม Racespec อีกแล้วนะครับกับ Racespec wheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับช่วงนี้ก็เอาใจรถที่กระแสแรงมากๆ อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ City Turbo นะครับช่วงนี้อยู่กันทีๆกับรถ City Car ยอดนิยมของยุคนี้นะครับสาย H นะครับอย่าลืมนะครับใครที่รับรถมาแล้ว หรือหาแนวทางการตกแต่ง เรามีแนวทางทั้ง 2 รูปแบบให้รับชมกันนะครับอย่าลืมเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีสาระดีให้เพื่อนที่รักในการแต่งรถได้รับชมกันโอเควันนี้นะฮะข้างหลังผมมีนายแบบก็คือรถของที่ร้านนั่นเองนะครับทั้ง City Hatchback นะครับ ตัว Sonic Grey ล่าสุดนะครับผมทำคลิปไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วนะครับส่วนหนูแดงยังอยู่นะครับสำหรับ City 4 ประตูนะครับก็คันนี้อยู่กับเรามาแล้ว 1 ปีนะครับยังใช้งานอยู่ยังไม่ได้ขายไปนะครับก็ตอนนี้ยังใช้งานในประจำวันได้ตามปกตินะครับ2คันนี้ตกแต่งแตกต่างในรายละเอียด เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปว่า 2 คันนี้นะครับแต่งอะไรกันบ้าง แต่ละตัวราคาเท่าไหร่นะครับลืมบอกที่ช่วงนะครับ ช่วงนี้นะครับพี่ดีมรีวิวนะครับบวกขายของด้วยแล้วกัน <laughs> โอเค ไม่เสียเวลาไปดูกันเลยปะ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking
โอเค เรามาวันที่นะฮะ City 4 ประตูสีแดงกันก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็อยู่กับเรามาแล้ว 1 ปีนะครับตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับผมตกแต่งในสไตล์แนวซิ่งแล้วแหละก่อนหน้านี้นะครับคันนี้นะครับใส่ล้อ 17 ตั้งแต่ออกรถมาเลยนะครับแต่ปัจจุบันก็ยังใส่ 17 อยู่เพราะว่าตามที่ผมเคยทำคลิปไว้เพื่อนๆได้รับชมกันอยู่แล้วนะครับว่า City ตัวนี้เนี่ยนะฮะซุ้มค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นล้อ 17 เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะแล้วก็ลงตัว ผมก็เลยเลือกใช้ล้อขนาด 17 นิ้ว ซึ่งใส่ออกมาแล้วเนี่ยนะฮะก็ดูลงตัว ดูเหมาะสมนะครับกับ body รถ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ 4 แล้วนะครับสำหรับ City ของผมคันนี้นะฮะชุดแรกใส่ล้อลาย RE 30 ตอนออกป้ายแดงมาจากศูนย์นะครับลายที่ 2 ก็เป็น C8 SL นะครับตัวนี้เป็นตัว Limited นะครับใครที่สนใจล้อ C8 SL ก็ล้องาน Nk Performance นะครับเป็นล้อรีดเบา Performing สเปคนี้มีที่ร้านที่เดียวนะครับใครสนใจล้อตัวนี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับส่วนตัวต่อไปนะครับที่เราใส่ก็จะเป็น TC 105N แล้วก็ตัวปัจจุบันนี่เลยฮะ T37 นะครับตัวนี้เป็นสีดำมี CNC ข้างก้านเป็นลงเป็นสีแดง anodize แล้วก็มีกะ CNC นะครับเป็นล้อ foaming รีดเบา ตัวนี้บอกเลยว่ารับประกันโครงสร้าง 10 ปีนะครับล้อเปล่าเนี่ยอยู่ชุดละ 20,000 บาท พร้อมยาง toyo ไทอยู่ใน rate ประมาณ 30,000 ต้นๆนะครับประมาณ 30,000 ต้นๆจริงๆแล้วเนี่ยเรามี rate ราคาสำหรับล้อ 17 ให้เพื่อนๆได้เลือกเนี่ยค่อนข้างหลากหลายอยู่แล้ว ใครมีงบประมาณเท่าไหร่ก็ติดต่อสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนยางนะครับผมเลือกใช้เป็น Toyota รุ่น TR1 ขนาด 205 457 นะครับ สวยลงตัว ถ้าใครที่ไม่โหลดเนี่ยใส่ได้ถึง 215 457 เลยนะฮะนะครับแต่ผมต้องการโหลดแล้วก็ต้องการให้ fitment สวยแล้วก็ยางเนี่ยไม่ดูอ้วนจนเกินไป ผมเลยเลือกใช้เป็น 205 457 สำหรับช่วงล่างนะครับคันนี้ผมเลือกใช้เป็น RSR Base I ถือว่าเป็นโช้คตัวท็อปจากญี่ปุ่นนะครับงบประมาณของ RSR Base I นะครับสำหรับ City ก็ราคา 45,000 บาทนะครับ ตัวนี้ปรับนุ่มแข็งได้ 36 ระดับ วัสดุในการผลิตของเขาเนี่ยถือว่าเป็นเกรดสูงอยู่แล้ว รับประกันโช้คเนี่ย 2 ปีนะครับสำหรับรถ city car ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ถือว่าสุดอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนต่อไปที่ผมจะพามาดูก็มาดูที่คาลิเปอร์เบรกนะครับเบรกตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นเบรก Brembo Custom นะครับ ก็คือผมใช้ตัวนี้เป็นปั๊ม 4 pot จาก Porsche Boxster ทำเป็นสีเทา monoblock นะครับ แล้วก็กัดโลโก้ทำ hub เป็นลายคล้ายๆลาย LS แล้วก็มีจานลายดอกไม้นะครับ เราให้ชิ้นงานเนี่ยเกรดสูงอยู่แล้ว hub อลูมิเนียม CNC นะครับ จานเราใช้เป็นจาน Brembo แท้ เบรกชุดนี้ก็ใช้งบประมาณอยู่ประมาณ 40,000 กลางๆนะครับ รายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เบรก custom เรามีรับประกันให้ 1 ปีที่สำคัญนะครับ ปั๊มเราใช้ปั๊มแท้ 100% เรามาดูในส่วนชุดแต่งนะครับ คันนี้นะฮะ City 4 ประตู GN1 นะครับผมเลือกใช้เป็นชุดแต่งจากค่ายโอซากิเป็นชุดแต่งคาร์บอนรอบคันนะครับลิ้นหน้าราคา 6,000 กว่าบาทนะครับลิ้นข้าง 8,000 กว่าบาทนะครับมีท้าย 2 ฝั่งให้ดูสวยงามลงตัวยิ่งขึ้นนะครับเบ็ดเสร็จรอบคันก็ไม่ข้าม 20,000 บาท ถือว่าราคาน่ารักน่ารักชิ้นงานสวยงามจับต้องง่ายนะครับทรงสวยนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ แล้วก็ท่อไอเสียนะครับตอนนี้ผมใช้เป็นท่อ SKS นะครับสำหรับ City คันนี้นะครับโอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้สำหรับ City สีแดง GN1 4 ประตูของผมนะครับส่วนนี่เลยนะฮะลูกรักคันใหม่นะครับแน่นอนครับผมก็พูดถึงไปแล้วสำหรับคลิปที่แล้วนะฮะสำหรับน้องเทาโซนิกนะครับใครอยากไปดูรีวิวเต็มๆก็ไปดูคลิปที่แล้วได้เลยอันนี้ผมจะมาพูดแบบรวบรัดแล้วกันเพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับการตกแต่งของคันนี้นะฮะแน่นอนเมื่อคันนู้นใส่ 17 แล้วคันนี้ผมเลือกใช้เป็นล้อ 15 นะครับการใส่ล้อ 15 กับ 17 เนี่ยสิ่งที่แตกต่างนะครับอย่างแรกเลยนะครับล้อเบาลงอัตราเร่งดีขึ้นสำหรับคันนี้ผมอยากให้แบบแต่งออกมาเป็นแนวทรงซิ่งสำหรับล้อ Spoon นะครับ SW388 ตัวนี้เป็นงาน NK อีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นล้อ Flow Forming เบามากล้อหนักประมาณ 5 โลเท่านั้นแล้วก็มิติก้านเรื่องสเกลก้านสีสวยเหมือนราคาเนี่ยแพงนิดนึงแต่ว่าคุณจะได้คุณภาพที่แบบเบียดกับล้อแท้เลยนะครับราคา 14,000 สำหรับล้อเปล่าแล้วก็ยางผมเลือกใช้เป็น Toyo R1R นะครับขนาด 205 50 15 แก้มอิ่มสวยชุดแต่งผมใช้เป็นงาน NK ตัวนี้จะแพงนิดนึงนะครับลิ้นหน้าเนี่ย 8,900 ลิ้นข้างเนี่ยอยู่ 14,000 นะครับชิ้นงานเนี่ยบางคนถามว่าแตกต่างกันไหมมาดูของจริงดีกว่านะครับผมจะได้เทียบให้เห็นชัดๆเรามีให้เลือกทุกราคาอยู่แล้วสบายใจได้ส่วนเบรกคันนู้นผมใช้ Brembo นี่คันนี้ผมเลือกใช้เป็น เบรกจากค่าย Hdrive นะครับ Hdrive จาน 285 มิลปั๊มเป็นสีน้ำเงิน anodize สวยนะครับสาเหตุที่เลือกใช้เป็นปั๊ม Hdrive เนี่ยเพราะว่าผมอยากให้แนวทางการแต่งคันนี้นะฮะใช้งบประมาณไม่สูงมากบางคนไม่ถามทำไมไม่ใส่ N-Race ล่ะ ทำไมไม่ใส่ปั๊ม Project Mu ล่ะดูสุดดูเทพกว่านะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะการตกแต่งรถเนี่ยถ้าใครมีงบประมาณผมบอกเลยกันผมก็ขาย N-Race อยู่นะครับปั๊มเบรกเนี่ยอยู่ประมาณแสนถึง140,000นะครับถ้าเป็นปั๊มสีน้ำเงินตัว S4 ก็จะใช้งบแสนต้นๆนะครับถ้าเป็น micro six เป็น6 pot เล็กก็อยู่ใช้งบประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับหรือจะเป็น monoblock ตัวนี้ก็ใช้งบประมาณแสนปลายๆเลยใครที่มีกระตังก็จัดไปได้แต่ว่าโจทย์แต่งอันนี้ผมบอกแล้วว่าสำหรับวัยรุ่นที่แบบอยากใช้งบประมาณไม่ได้สูงมากนักรอบคันคันนี้ผมใช้งบประมาณ120,000 130,000เท่านั้นก็คือหล่อจบใช้งานได้ยาวๆแล้วนะฮะถ้าคุณใช้เบรกแท้ชุดเดียวเนี่ยได้คันนี้ทั้งคันเลยแต่ว่าการใช้งานของปั๊มเบรกชุดเนี่ยใช้ดีมากนะครับเบรกนุ่มมากประทับใจคุ้มราคา 35,000 บาทเท่านั้นนะครับส่วนคันนี้ผมเลือกใช้โช้ค Hdrive S Spec โช้ค Hdrive S Spec เนี่ยใช้ดี 28,900 บาท ปรับนุ่มแข็ง 30 ระดับ แต่ว่าเทียบกับ RSR ความละมุนความนุ่มในย่านความเร็วต่ำก็ยังเป็นรอง RSR อยู่พอสมควร แต่จริงๆมันยังก็เทียบกันไม่ได้ราคามันต่างกันพอสมควรนะฮะถ้าคุณจ่ายตังค์ไม่เกิน 30,000 มีอะไรดีกว่าตัวนี้ไหม ผมบอกเลยว่าชั่วโมงนี้ไม่มีฮะคุ้มค่าทุกบาทแน่นอน ตัวนี้เลยใช้ดีมากสำหรับท่อคันนี้ผมก็เลือกใช้ท่อจากค่าย AZC นะครับตัวนี้ที่ผมใส่จะเป็นหม้อพักสั้นนะครับแต่ปัจจุบันที่ทำคลิปอยู่นะครับตอนนี้ออกมาแล้วสำหรับท่อ limited ของร้าน Racespec นะครับใครที่ชอบความนุ่มนวลของท่อมีความเสียงทุ้มๆเพราะๆหม้อพักที่เป็นใบใหญ่ขึ้นไปขนาด 9 นิ้วนะครับคุณก็จับจองได้แล้วที่ Racespec ราคา 6,900 บาทเท่านั้น คุณจะได้ท่อ limited ที่ Racespec ที่เดียวสำหรับ City Hatchback Turbo นะฮะอยากได้ท่อสวยๆเสียงเพราะๆตัวนี้เลยการันตีโดยน้าแจ่ม AZC นะฮะ สำหรับบางคนที่ไม่ชอบล้อ 17 หรือ 15 อยากจะติดตั้ง 16 เราก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกัน แต่ว่าสาเหตุที่เราไม่ใส่ 16 ตอนนี้ก็เพราะว่ายางดีๆ ค่อนข้างจะขาดตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมใส่ 15 ให้ดูก่อนว่าเฮ้ย 15 ก็มาได้นะ ถ้าเทียบกับล้อขอบ 16 แล้วใช้งบประมาณเนี่ยต่างกันเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นผมว่าทรง 15 มาได้ 17สำหรับผมก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป ใครอ่ะสุดท้ายเนี่ยผมจะพาไปดูทั้ง 2 คันในแนวทางการตกแต่งทั้ง 2 รูปแบบว่าจะโดนใจใครบ้างหรือเปล่านะครับยังไงเหมือนเดิมครับ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สาระดีๆ แนวทางดีๆ ให้เพื่อนๆที่รักในการแต่งรถได้เก็บไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการแต่งรถนะครับคลิปหน้าเราจะพาไปชมอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามผมไว้ทุกช่องทางนะครับที่แต่งรถคิดถึง Racespec ครับขอบคุณครับ
Coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Up from the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.